ไปค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ท่ามกลางโลกไม้ โอ้สวยมาก ว้าว เป็นไงบ้างคะ อากาศดีมาก โอ้โห ดีโคตรๆเลย เพราะว่า เราก็เห็นมาทุกวันแล้วแหละ โอ้ ไป เอ้ย สวย ถอยหลังไปแล้วกันนะคะ ดีมาก โอ้โห โอ้โห มึนหัวค่ะ โคตรมึนหัวเลยค่ะ ท่ามกลางดอกไม้ที่สวย สวยมาก สวยเวอร์ อ้า แล้วก็ จะนั่งแบบนี้เลย ว้าว คืออะไรจะดีขนาดนี้ โอ้โห ผมเรา พอดีว่าไปวิ่งมานะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคน ท่ามกลางดอกไม้ที่สวยมากๆ คือเป็นสวนเกษตรนะคะ ตรงข้ามกับหอประชุมมช.นะคะทุกคน ซึ่งเรามาวิ่งอยู่ตรงนู้นนะ ตรงฝั่งตรงข้ามนะคะ และเราก็เห็นหลายวันแล้วแหละ ดอกไม้ตรงนี้ทำไมสวยจังเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้เข้ามาสักทีนะคะทุกคน ประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะ หน้าตรงนี้ประมาณเดือนกว่าแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาเอง วันนี้เรามาวิ่งแค่ 40 นาทีนะคะ ปกติเราจะวิ่งประมาณ 1 ชั่วโมง วันนี้ก็เอาแค่ 40 นาทีพอ เพื่อที่จะมาสวนดอกไม้นี้เลยทุกคน นี่ไงบรรยากาศดีไหมล่ะ ดีโคตร โอ้โห ซูมซูม ไป แล้วก็จะเดินไปรอบๆเลย ไปต่อนะคะทุกคน ซึ่งยังไม่หมดนะ โซนนี้ยังไม่หมดแล้วก็จะไปต่ออีก บรรยากาศดี มองเห็น ภูเขา ภูเขาแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ ทุกคนฉันชอบมากเลย ไม่รู้ว่าฉันชอบดอกไม้ขนาดนี้ แล้วก็เวลาอยู่กับดอกไม้ ซึ่งมันสดชื่นมากๆเลย เป็นยังไงบ้างดอกไม้ มีความสุขเหมือน <laughs> มีความสุขเหมือนเราไหมอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เรามีความสุขกับดอกไม้นี้จังเลย แต่ดอกไม้นี้รู้สึกว่ามีกลิ่นนะ ไปค่ะ มาเที่ยวสวนดอกไม้ก็ต้องได้เห็นดอกไม้ที่สวยงาม ตรงนู้นก็จะมีตลาดนัดอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้วันพุธเนาะ วันพุธมีตลาดนัดอยู่ตรงนี้ จ้าเอ นี่ตรงนี้ก็จะมีแบบมีหน้าต่าง สำหรับที่มาถ่ายรูปนะคะทุกคน ทุกคนเราก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะ โหฟูโหฟูไม่ว่ากันนะคะทุกคน ซึ่งว่าเรามาวิ่งนั่นเอง เป็นไงล่ะคะ บรรยากาศโคตรดี และแล้วก็ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกวันที่เราถ่ายเครื่องบินขึ้นนะคะทุกคนสนามบินมันจะอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไกลจากตรงนี้เลย และแล้วก็ มาวิ่งตรงข้ามนี้นะคะทุกคน เห็นไหม ว้าว โอ๊ยไปไหนแล้ว ไปแล้วนะคะทุกคน ซึ่งว่ามี เครื่องบินขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ และแล้วก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะทุกคน สวนเกษตรติดกับหอประชุมมช.นะคะ มาเที่ยวมาชมได้ ไปเราไปอีกที่หนึ่ง และแล้วก็กำลังจะเดินไปตรงที่ มีดอกไม้ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคน เพราะว่า ชอบมาก ชอบมากทำไมหัวฟู ทำไมหัวฟู ไว้มีน้องหมาด้วยนะคะ นี่ อ่ะ นี่นะคะ ให้รู้รอบๆเลย ดีแค่ไหน มาวิ่งแล้วก็เห็นแบบนี้นี่ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลยนะคะ แล้วก็เหมือนบ้าๆบอๆนิดนึง ถ่ายอยู่คนเดียว แล้วก็ดีใจอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ เป็นไงล่ะคะ บรรยากาศโคตรดี เอาวิวภูเขามาฝาก นี่